อันนี้ไปไส
ปากเซ
โอ้ ไปปากเซเนาะ ป๊าด มีแต่ผู้บ่าวเต็มรถเลย
สุดยอด
สุดยอด สุดยอดครับ ไปฮอดจักโมง ไปฮอดปากเซจักโมง
ประมาณ 11 โมง
โอ้ ประมาณ 11 โมงเนาะ ก็ถือว่าเราก็จวดคือกันอยู่ในนี่เนาะ จวด สายจวด
อันนี้นะสายจวด
สายจวดกว่าหมู่เนาะ แม่น คุณครับ เต็มลำรถเลยครับทุกคนครับ ไปปากเซเนาะ รถไปปากเซ ไปปากเซทุกคน
นี่บ่ปากเซบ่
แม่น ไปปากเซ
โอ้
คุณละครับ เต็มรถเลย มีแต่ ป๊าด แม่พุ่นนะ
ปลากดนี่มีสองถุงครับพี่น้อง
เป็นลำเรือเลย บ่ธรรมดา หาเบิ่งยากครับ แบบนี้ บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งยาก มีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อครับเด้อ มาเที่ยวกัน ก็คือมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็เขาเอิ้นหยังเกาะ มานอนอยู่กลางเกาะ เบิ่งดูจักเทื่อเป็นจั่งใด กลางเกาะดอนเดชดอนคอนเนาะ เป็นหมู่บ้านกลางแม่น้ำโขงเนาะทุกคน เป็นไงพุ่นนะ เราซื้อของมาขาย ซื้อมากินนั่น
ปลานอกปลาใน ปลาใน ปลาแซ่บพี่น้อง ก้อยกินเด้อนี่ แม่ไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง เนื้อมันก้อย ไข่มันเฮ็ดส้มไข่ปลาครับ สุดยอด ตลาดบ้านนากระสังครับพี่น้อง อันนี้คือพ่อค้าคนกลางมารับซื้อปลาเตรียมที่จะส่งไปที่ปากเซและกับเวียงจันทน์
เมื่อคืนนี้เฮาพักอยู่นี่ทุกคน เมื่อคืนนี้พักอยู่นี่เนาะ นอนอยู่นี่ครับ อยู่ดอนเดชดอนคอนเนาะ เฮาข้ามมาจากนากระสังเมื่อวานนี้ นั่งเรือมาก็ค่ำแล้วครับ ก็เลยพักผ่อนอยู่นี่ นอนอยู่นี่ วันนี้ก็สิออกไปเลาะเล่นจักหน่อยหนึ่งเนาะ ไปเลาะชมบรรยากาศตลาดในแถวนี้จักหน่อยหนึ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่ามันติดกับแม่น้ำโขงครับ มันเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงเลยทุกคน มีหลายหมู่บ้านครับ บ่น่าเชื่อว่าอยู่นี่สิเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขง แล้วก็มีหมู่บ้านหลายหมู่บ้าน แล้วก็มีไฮ่มีนาพร้อมได้ ถ้าเฮาไปทางหลีผีเนาะทุกคน ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ของดอนเดชดอนคอนเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ เฮามาแถวนี้ก็จะเห็นจั่งซี้แหละ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ชาวบ้านเพิ่นออกไปหาปูหาปลา เฮาก็สิเดินทางไปบ้านนากระสังเนาะ ไปกับแม่โขงออนทัวร์เนาะทุกคนเนาะ ออกจากเกาะครับ จักหน่อยก็สิเข้ามาคือเก่า บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละทุกคน สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีหลาย เฮานอนอยู่ในเกาะเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าโอเคครับ มาชุดก่อนบ่ได้นอนเนาะ มาเที่ยวนี้ได้นอนเนาะ เนาะ บรรยากาศ น้ำใสๆ เลยทุกคนเลย โอ้โห น้ำนี่เป็นตาเล่นนะเรียนบ่ น้ำใสคัก
ขายที่ดอนเอกครับ
คือแถวนี้นะส่วนมากเพิ่นสิใส่เรืออย่างเดียวเด้อ
เราเป็นที่เรือหลายนี่แม่นเรือชาวบ้านกำลังเอาปลาขึ้นไปขาย
บ่ได้มีเกาะบ่ได้มีหยังความหมายคือ
ที่ท่าเรือบ้านนากระสังครับ
บ่ได้มี
จะเป็น
เขาเอิ้นว่า
ดอนที่ปลา
ไม่มีถนนบ่มีหนทางเข้า
น่าจะ มาวัดแล้วก็จะมีข้ามาขายเอาปลาไปขาย
ก็สิมีแต่เกาะแล้วก็การสัญจรจากเกาะไปหาเกาะก็สิใส่เรืออย่างเดียวนะทุกคน
ที่ปากเซครับ ท่าเรือบ้านนากระสัง
ใส่แต่เรืออย่างเดียว
ท่าเรือบ้านนากระสังห่างจากท่าเรือบ้านนากระสัง
สามารถเอารถเกาะแต่ละเกาะนี่เป็นเกาะที่ใหญ่นะใหญ่นะเพราะว่า
ที่ประมาณ100 กิโลเมตรครับ ดอนตรงดอน
เพิ่นสามารถเอารถมอไซค์ขึ้นมาขับอยู่ในเกาะได้นะ
เกต ครับ น่าจะเป็น
เข้าท่าเลยพุ่นนะไปละ
เรือเอาปลามาขายอยู่
สัญจรทางเรือครับ
ครับเนาะ
เรือเร็วเรือด่วนเรือหางยาว
การหาปลาของพี่น้องการหาปลาของชาวบ้านในจุดน้ำไหลเชี่ยวครับส่วนหลายแถวนี้เพิ่นหาปลาด้วยการว่านแหพี่น้อง นั่นที่ก็เห็นเพิ่นยัดมองไหลมองนะ น้ำไหลแห้งขนาดนี้ครับ
ส่วนมากขับเรือนี่ผู้หญิงผู้ชายสิขับเป็นเบิดทุกคนเลยนะ
เรือครับ
เห็นบ่
ประมาณของชาวบ้าน
ผู้หญิงนั่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ เขาเจ้าชินแหละก็คืออยู่ในน้ำนี่คือ
ก็ไม่น่าไปที่การ เอาปลาไปขาย
มันเป็น ขับบ้านเฮาก็คือเพิ่นขับเรือคือขับมอไซค์นะทุกคน ประมาณนั้นแหละถ้าบ้านเฮาก็คือเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้หญิง ผู้เฒ่าขับเป็นเบิดนะเรือนะแต่อันนี้ก็คือ เพิ่นจากเปลี่ยนจากขับมอไซค์กลายเป็นขับเรือเห็นบ่ ไปแล้วพุ่นนะ บ้านเฮาขับมอไซค์บ้านเขาเจ้าขับเรือ น่าสิเป็นแต่น้อยไปกับพ่อกับแม่แต่น้อยเห็นบ่ ขับเป็นเบิดโอ้ได้บรรยากาศอะไรทุกคนเลย คือแถวนี้นะส่วนมากชาวบ้านเนี่ยต้องขี่เรือเป็นทุกคนอะไรได้เห็นบ่ทุกคนนะเห็นบ่ ไปทางใดก็ ว่าง่ายว่าขึ้น ใหญ่ขึ้นมานี่ต้องขับเรือเป็นต้องขับเรือเป็นทุกคนแล้วก็
ชาวบ้านเนี่ยมีคน
เรือเนี่ยส่วนมากนะ
น้อยผู้หญิงผู้ชายขับเรือเป็นทุกคนเลยครับพี่น้องเพราะว่าในดอนนะ
ส่วนมากนะ สิเป็นแบบ
มอไซค์นี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ
จ้างว่านนะแบบพี่น้องเฮ็ดให้กันประมาณนี้นะ
ที่จำเป็น ในการเดินทางมาเก็บผักกาด
ว่าง่ายว่าแถวนี้นะถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือขับนั่นก็เขาเอิ้นหยังขับนั่นก็ขับมอไซค์เป็นตั้งแต่น้อยแต่แถวนี้ต้องขับเรือเป็นตั้งแต่น้อยเลยทุกคนเลย
บ้านนากระสังครับพี่น้อง จากผู้ชายเพิ่นก็เอามอไซค์ไป เรือ เพื่อจะ ขับ ไปขายที่ดอนเอกครับ
สุดยอดครับ หมู่บ้านที่บ่ธรรมดาครับเป็นหมู่บ้านอยู่กลางหมู่น้ำกลางน้ำแล้วก็ ผู้คนต้อง
นะครับบอนเพิ่นก็
แล้วฮอดฟังแล้วทุกคน
สามารถจะ หิ้วกระตาเอาปลามาขายพี่น้อง ดอนตมดอนเกตดอนก้อน
เห็นบ่ เพิ่นพากันย่างนะถือของไปขายตลาดแล้วนะ
อู้ไก่พี่น้อง
ช่วงนี้โอ้เดี๋ยวบรรยากาศอะไรครับมีหยังก็ขายอันนั้นเนาะแถวบ้านนี่
ขายไก่ขายไก่
บรรยากาศครับ แนะนำให้มาเที่ยวยามนี้นะครับเด้อน้ำบ่ค่อยหลาย และก็น้ำบ่ขุ่นคือสวงเข้ามานะ
คือใส่บนคือใส่หน่อยผู้สาวมีปลาบ่นะ
<laughs> แน่พุ่นนะครับ อยู่ในโคก อยู่ในถนนหนทาง เขาเอิ้นว่ารถอาจสิมีประโยชน์ แต่อยู่แถวนี้นะ เรือมีประโยชน์ได้ทุกคนเด้ เห็นบ่นี่ บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ขับเป็นได้เรือนี่ เบิ่ง ลาวก็เอาของไปไว้ครับ ขับเป็นได้ลาวก็ได้ เบิ่งเรือจอดของไผของมัน ถ้าบ้านเฮาก็เป็นหม่องจอดรถเนาะ จอดของไผของมันคือกัน มาตลาดครับ ส่วนมากเอาของมาขายแต่เช้าๆ บรรยากาศยามเช้าๆ ก็สิเห็นจังซี่แหละ ถ้าพามาแถวนี้เนาะครับเนาะ ก็สิเห็นวิถีชีวิต เขาเอิ้นว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะทุกคนเนาะ ก็หาเบิ่งได้ในเขตพื้นที่แต่ละพื้นที่ต่างกัน ถ้าไปในชนบทก็อีกแบบหนึ่ง ถ้ามาในหม่องที่เป็นเกาะกลางน้ำก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็คือเฮาเห็นนี่แหละครับ เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆ เลย เป็นวิถีชีวิตจริงของเพิ่นเนาะ การดำเนินชีวิตของเพิ่นจริงๆ เลย นี่ๆๆ ป๊าด หม่องขายปลาเด้อทุกคนเอ้ย นี่เห็นบ่ ได้บรรยากาศอีหลี เบิ่งครับ เพิ่นพากันเอาของเอาเครื่องมา โอ้ มีลังเบียร์พร้อม
โอ้ ได้ปลามาเป็นลังเลยเนาะ
ปลามาเป็นลังเลย ปลาเหลือง
พี่น้องชาวบ้านได้ปลามาเป็นลังเลยครับ
บรรยากาศครับ โอ้ นี่ แล้วกำลังมาแต่เกาะบ่
แม่น
โอ้ เจ้าสิกลับไปหรือกำลังมา
กำลังมา
โอ้ กำลังมา มาหยังนี่ มาซื้อของไปบ่ หรือจั่งใด
มาซื้อของ
โอ้ มาซื้อกับข้าวบ่
โดย
โอ้ มาซื้อกับข้าวครับ ชื่อน้องหยัง
ชื่อแวว
โอ้ น้องแวว โอ้ เป็นคนบ้านนากระสังบ่ คือบ้านหยังเกาะ
อยู่บ้านดงประดี
โอ้ โอ้ อยู่นี่มีหลายหมู่บ้านบ่ในเกาะนี่
อยู่นี่ อยู่พู้น
โอ้ อยู่พู้น โอ้ ขอบใจเด้อน้องเด้อ ที่ให้ได้ถามครับ ผู้สาวครับ ผู้สาว บรรยากาศครับ แบบบ้านๆ โอ้ มาหาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่ได้การเลยเด้อแถวนี้ พุ้นนะ มีทั้งไก่ มีทั้งปลา ทุกคน บรรยากาศ โอ้ อันนี้คือรถบรรทุกเด้อนี่ บรรทุกของไปขายเด้อทุกคนเด้อ คึกคักอีหลีแถวนี้ ว้า คือบอกง่ายว่ารถหยังก็รถพ่วงข้างนี่ สิเป็นรถบรรทุกก็ว่าได้เนาะ เขาเอิ้นว่าบรรทุกของไปขาย คึกคักอีหลีครับ อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ให้มาครับ บ้านนากระสังครับ ท่าเรือนากระสัง ก็คือเป็นท่าเรือที่เฮาสิข้ามไปดอนเดชดอนคอนไปหลีผีนะ ก็สามารถมาชมกันได้ทุกคน บรรยากาศแบบนี้เห็นบ่ ดีหลาย มีถ่านพร้อม โอ้ สอบละ20,000 20,000ว่าซั่น เบิ่งแน่พุ่นนะ เป็นวิถีชีวิตของน้องๆเนาะของเด็กน้อยผู้เฒ่าเนาะการทำมาหากินคือ ต้องหาเงินหาคำไปจุนเจือครอบครัวไปเลี้ยงครอบครัวก็คือเป็นวิถีชีวิตของเพิ่นอยู่ใกล้น้ำก็หากินเกี่ยวกับปูกับปลา ทุกอย่างต้องพึ่งพาน้ำนะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในเกาะและก็น้ำกลางแม่น้ำโขงเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยผู้ชายเอาหนาเขาดูเนาะหนาเป็นไงเป็นไง
เฮาอยากให้ทุกคนเห็นปลาเพิ่นเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่ บ่ได้แม่นธรรมดาเด้เป็นลำเรือเลยได้นี่ ปาดแม่พุ่นนะ
ปลาหน้าปลากดนี่มีสองถุงครับพี่น้อง
เป็นลำเรือเลย บ่ธรรมดา หาเบิ่งยากครับแบบนี้บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งยาก มีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อครับเด้อ
ก็
มาเที่ยวกันก็คือมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็เขาเอิ้นนั่นก็มานอนอยู่กลางเกาะเบิ่งดูจักเทื่อเป็นจังได กลางเกาะดอนเดชดอนคอนเนาะเป็นหมู่บ้านกลางแม่น้ำโขงเนาะทุกคน เป็นไงพุ่นนะเราซื้อของมาขายซื้อมากินนั่น ได้บรรยากาศอะไรพุ่นนะ ถ้าช่วงปลาขึ้นหลายๆนี่น่าสิหลายกว่านี้เนาะ เป็นลำเรือเลยเนาะโอ้ย ช่วงปลาขึ้นหลายๆมีหลายกว่านี้เบาๆโอ้มีหลายกว่านี้เนาะ แบบเต็มลำเรือบ่คือเครื่องลำเรือ โอ้เต็มลำเรือเลยเนาะ โอ้ถ้าปลาขึ้นหลายๆสิเต็มลำเรือเลยเลยทุกคนอันนี้ก็โอ้ถือว่าหลายแล้ว
อันนี้เรียกว่าปลากำลังถือพากำลังมันกำลังจะขึ้น
กำลังสิขึ้นกำลังมีไข่เนาะ
แม่น
ปลากำลังมีไข่ครับคุณนะ
มาแล้วครับ
แบกกันเป็นกระตากระตาไปเลยครับแถวนี้
นี่คือพ่อค้าคนกลางครับมารับซื้อปลา
บ่ธรรมดา
ส่งตาม ทั้งเวียงจันทน์
อันนี้นี่นะเรานาสิไปรับสื่อมาจากชาวบ้านอีกเทื่อนึงเนาะก็คือชาวบ้านหาแล้วก็ไปรับสื่อจากชาวบ้านแล้วก็เอามาส่งให้พ่อค้าแม่ค้าที่นั่งขายในตลาดอีกเทื่อนึงนะ เพิ่งพุ่นน่ะ โอ้จักปลาหยังแหน่เฮาบ่จักเด้อจักสิเอิ้นปลาหยัง เฮาบ่จักอีหลีเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเป็นปลานี่ บางอย่างเฮาก็บ่เคยเห็น สุดยอดเนาะครับเนาะบรรยากาศ ไปละครับเฮาสิไปน้ำแม่โขงครับแล้วแต่เราสิพาไปครับมื้อนี้ไปเบิดคุกหม่องครับ
ไป วันนี้ไปเบิ่งปลานางใหญ่วันนี้
ปลานางใหญ่ครับปลานางใหญ่ว่าซั่น นี่คือเป็นศูนย์รวมปลาครับเพิ่นซื้อปลามาจากชาวบ้านแล้วก็สิเอามาติดกิโลแล้วก็ใส่กล่องโฟมแล้วก็ส่งไปเมือง น่าสิส่งไปหลายๆเมืองครับน่าสิส่งไปปากเซ่เนาะแถวนี้มันก็สิอัดใส่น้ำแข็งไว้ก็ยังสดยังใหม่ทุกคนเลย บางตัวก็ยังดิ้นดึกดักดึกดักอยู่เนาะ เพิ่นก็สิส่งขึ้นรถไปแล้วก็เอาไปขายอยู่ตลาดใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้ทุกคนที่อยู่ หมองที่บ่มีปลาได้กินปลานะก็คือโอเคครับผมเดินทางเดินทางทุกคนก็สิย่างเลาะชมบรรยากาศเดี๋ยวขากลับอาจสิถ่ายอีกคลิปนึงให้ทุกคนเบิ่งว่าตลาดเพิ่นนี่ปลานี่มันมีเบิดมือบ่นะเฮาก็บ่จักคือกันครับ เดี๋ยวเดินทางครับทุกคน ผู้บรรยากาศสุดยอดเลยครับมีโอกาสจังสีมาย่ามที่ฝนมันตกหลายๆแล้วก็เขาเอิ้นนั่นก็ ป่าสิหลายกว่านี้นะ นี่ เขาสิขี่รถซิกเนเจอร์ไปครับ ซิกเนเจอร์
เจ้าชี้ย่างก็ได้คนจะไปถ่ายคน
แม่นบ่
แจ้งกับแจ้ง
โอ้ได้การได้การ
ไอ้ไซ ก้อยปลาสุกินเนี่ย ฮะก้อยปลาสุกินเนี่ย <laughs> ภาคเนาะบรรยากาศเนาะคนหลาย
เออหลายอยู่
ขนาดมาพอถึงมือปลาขึ้นเนาะ
แม่ ปลาบ่ค่อยหลายได้ก่อน
นี่บรรยากาศชาวบ้าน ย่างขายปลาในตลาดเลย
โอ้ยางหิวปลาขายเนาะ
แม่นแม่นแม่นเลยครับ
เป็นวิถีชีวิตของเพิ่นครับเห็นบ่
แม่นแล้วครับ
หิวปลาขาย
รถมาเดี๋ยว ตามซื้อปลาได้เลย
ไม่โค้เราสิลงไปถามสื่อปลาชาวบ้านแล้ว
แม่ครับปลานี่ขายพวกไหน
คน30
อู้หลายเนาะ30,000 กีบเนาะ
แม่น
อันนี้ปลายังปลายางบ่
แม่นปลาแก่
ปลายางปลาแก่คนละ30,000 กีบเนาะอู้คักขนาดเลยพี่น้อง จักตัวพวกหนึ่งครับ
โอ้เดียว
พี่น้องครับสาวงามอย่างเราขายปลาอ้อมบ้านเลยพี่น้อง
<laughs> เป็นบรรยากาศเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะทุกคนนะ
เอาสองพวงเลยครับ
บอกไงว่าเพิ่นสิหิวไปตลาดหน่อยเนาะเพิ่นสิหิวบอกไงขายไปสุดทาง บางเทื่อไปฮอดตลาดกระเบิดแล้ว
มีบนห้อยบ่ไอ้เอาไว้นี่
โอ้
ห้อยนี่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โลกเก็ตมองหอยป้าไว้พร้อม ได้การ ได้ป้ามาพวงหนึ่งนะทุกคนเลย สิเวทยังกินเนาะบัดนี้เนาะ
เอาไปกินกับสาวเลยเนาะ
เอาไปกินกับผู้สาวของหมากเดี๋ยวนี้เอาไปกินกับผู้สาว
ได้เด้อ
ไปพี่น้องไปต่อจะมีปลาอีกเพียบเลยนากระสัง
เจรจาการค้าการขายเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
จ่ายเงินจ่ายคำเรียบร้อย
ไป ได้ปลาแซ่บแล้วครับพี่น้องปลาแกงคุณว่านะ ปลาไอ้ ไส้ ปลาแกงนี่ทอดกินปิ้งกินได้บ่
ดอกกระเจียวเราขายดีเลยเนาะ <laughs> เพราะแถวนี้มีแต่ปลาหลายเนาะเจ้าเอาแนวขายถึงหมองแล้วเนาะ <laughs> เอาดอกกระเจียวมาขายแถวนี้นะมีแต่ปลาไผก็ขายปลาแล้วเอาดอกกระเจียวมาขายแต่ขายอยู่บ่เศร้าตีนเศร้ามือเห็นบ่ทุกคน เออ ได้บรรยากาศด้วยกันครับนี่ตลาดนี้เขามาเป็นเทือแรกได้ครับตลาดนี้เขามาเป็นเทือแรก ของขายก็หลากหลายแต่ส่วนมากก็สิเป็นปลานี่แหละ นี่เราเอาดอกกระเจียวมาขายเราได้ขายก่อนโมเลย เทั้งปลาเทั้งกบได้ทุกคนเลยเห็นบ่
ปลากบใหญ่กบน้อยพี่น้อง
กบใหญ่ครับกบใหญ่
อันนี้แมงกุจีเนาะ
<laughs> เบิ่งแน่พุ่นนะ ปลาอันนี้น่าสิเป็นปลาเพียเนาะแม่นบ่ ปลาเพียเนี่ยเนาะโอ้ปลาเพียครับตรงนี้ ปลาแถวนี้นะมันสีหวานครับมันสดครับเนี่ยมันสดนี่เห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นมาจาก ดอนเดดดอนค้อนเพิ่นก็เอามาขายเลยนะทุกคน บอกไงว่าเอาขึ้นจากเรือมากระไดขายทันทีเลย โอ้คุณนะปลาครับปลาตลาดบ่ใหญ่สำหรับตลาดของสดนะแต่ว่าหักปลาหลายทุกคนเนี่ยปลาหลายอู้ปลาหลายดีเลยหลายแบบ อันนี้นะจักปลาหยังครับบ่เคยเห็นอันนี้ ปลากอบ่แม่ มันแปลกๆเนาะ
ปลาเกาะ
ปลากอ
อันนี้แม่นปลาสะอีบ่
ก็
ปลาเกาะแซ่บบ่ปลานี่
แซ่บเลยมันขม
มันขมเนาะ
โอ้ปลาขม
บ้านคอยเอิ้นว่าปลาสะอีปลานี่ฮะ
อ๋อปลาสะอีกระตา
อ๋อ
นี่นะ
โดยปลาเกาะแซ่บบ่
เบิ่งแปลกๆเนาะ ปลากอว่าซั่น
อ๋อซื้อปลามาแล้วกินตะขี้มันเนื้อมาเอาที่มันสิบ่
อ๋อขี่มันก็ต้มใส่น้ำกันเลย
คือบางบ่คือบางบ่
บ่ไม่เท่าแล้วว่าขี้มันแซ่บกว่านะกินตะขี้มันแล้วเนื้อบ่กินแล้ว
<laughs> โอ้ขี่มันคมแม่แล้ววะ
โดย แซ่บเนาะกองได้ไม่ไทยนะ
แซ่บแซ่บ ต้องถามแม่ครับเราเป็นคนพื้นที่เนาะ เฮ็ดกับข้าวนี่ต้องไว้ใจแล้วแหละ
แซ่บเนาะปลานี่พี่น้องเรื่องแพงนะนี่
แซ่บ
3ตัวนี่60,000กีบพี่น้อง3ตัวนี่นะ
โอ้
อ๋อโดยเป็นปลา
แสดงว่าปลาแซ่บเนาะแม่เนาะราคาก็สิสูงกว่าหมู่เนาะ
เออ
โอ้ปลาแซ่บราคาสูงกว่าหมู่
แซ่บขี่มันขมอำลำ
มันก็บำลำเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้
ซอเกตแต่ก็กันกันกันนะก็ต้มเบิดขี่
ต้มเลยก็จันกะออมแกงได้เนาะ
อ๋อก็แซ่บ
อ๋อกระแซ่บว่าซั่น อู้นี่นะ ปลาแซ่บสิแพงกว่าปลาซุ่มนี่ได้นี่ อันนี้ตัวเดียวกับ50,000กีบอันนี้ก็ถูกแน่เนาะแม่เนาะ โอ้ขอบใจเด้อแม่เด้อขอบใจเด้อ
แม่อยากเลยยังแพงแพง
<laughs> มันมียามมันถูกบ่ยามมันขึ้นหลายมันถูกบ่
บ่
คือราคานี่ตลอดโอ้ราคานี่ตลอดครับแม่วะ บ่ว่าแต่สิมีปลาสดเด้อทุกคนปลาแห้งแล้วก็มีแบบเป็นกองเป็นกองเลย ปลาเต้าบ่แม่ เพิ่นขายโลในใดเฮาถามในเด้อ โอ้โลละ80,000ปลาเต้าครับบ้านเฮานี่อาจสิบ่มีก็ได้เด้อทุกคนเด้อบ้านเฮาอาจจะบ่เห็น ปลาโลละ80,000ครับโลนึงก็สิได้หลายเติบได้นี่เพราะว่า มันแห้งเนาะได้หลายเนาะแม่เนาะ แน่บ่นะครับ ปลาน้ำโค้งเนาะแม่เนาะ ปลาน้ำโค้งเลยทุกคนเลยเฮานึกตอนแรกเฮานึกว่าปลาแก้วบ่แม่นเด้นี่ อันนี้ปลาเตาปลาน้ำโค้งเนาะมันรสชาติมันมันบ่แม่นเฮ็ดจังได
รสชาติหอมมัน
โอ้หอมมันเพราะว่าเฮาเบิ่งแล้วมันออกเหลื่อมๆนะทุกคนนะ เป็นภูเขาภูเขาเลยนะโอ้โหบ่ว่าแต่ปลาสดปลาแห้งนะเต็มเลยครับปลาแม่น้ำโขงเนาะทุกคนเนาะก็คือไผมักเมนูปลาก็มาได้เลยครับตลาดบ้านนากระสังเนาะทุกคนเนาะหลายอีหลีครับมีแต่ปลา สดๆปลาใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะปลาแห้งกะเอาขึ้นมาสดๆแล้วก็เฮ็ดแห้งได้เลยนะทุกคนนะ สุดยอดครับตลาดเนี่ย นี่เราบ่ได้ขายแต่ปลาเด้อกบเราก็ขายคือกัน ขายกบปลอมเนาะอันนี้ก็ขาย แมงกุจีนะทุกคนกุจีนั่นนี่นะ กุจีแมงกะโนนบ้านเฮาบ่มีเลยเด้อจุจีน่ะเด้อบ้านเฮาบ่มีแล้วสิอยากกินจุจีแกงใส่หน่อไม้ในบ้านเฮาบ่มีแล้ว เบิ่งปลานะครับปลางามๆสดๆครับ
แล้วค่อยย่อใส่แล้วหันป้าหัน
เอาไปปิ้งตำหมกฮุงตำหมกทั่วเนาะทุกคนเนาะโอ้ได้การเลยเนาะ
มานี่แหละ
โอ้เนาะ อันนี้สัตว์ป่าได้แล้ววะ
แม่นไม่ขนุน
แม่งกระนุ่นเนี่ยสัตว์ป่ามันอยู่ในป่าที่ในป่าใหม่
ไปกระป๋อมก็ได้นะกระ
กระป้อมก็มีมันบ่โอ้มีทุกอย่างอยู่นี่เนาะ ตลาดบ่ใหญ่แต่ว่าของขาของขายแนวอย่างแนวกินนี่โอ้เพียบเลยนะทุกคนนะเบิ่งนะคึกคักอะไรน่ะยามมื้อเช้านะตลาดนี่ฮอดค่ำบ่
แม่ตอนคำขายทางหนา
ตอนโอ้ตอนค่ำตลาดนี่เบิดมื้อตอนเช้าขายอยู่นี่ตอนค่ำออกไปคุณขายอยู่พุ่นโอ้ตอนค่ำขายอยู่ตลาดทางหน้าเด้อทุกคนเด้อ
ตลาดแรกตลาดแรกตลาดแรก
โอ้ตลาดแรงเนาะตลาดแรงกับมีปลาคือกันบ่
แม่นปลาสดก็มีปลา
โอ้ปลาสดก็มีแบบ เต้นดงเดงดงเดงเลยแล้วอะปลาสดนะ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
แล้วน้ำก้อนซื้อใส่น้ำก้อนนะ
คิวรถไอ้
อ๋อ
ไปแหละขอบใจเด้อแม่เด้อ
เป็นยัง
คุณครับได้คนละพ่วงสองพ่วงไปแหละ เดินทางนะครับ เดินทางต่อ
สบายดี มาได้ใส่จากบ้านไหน อ๋อโดยไปมาแรงไปค่อยปลาในกันไหม
รถโดยสารครับนาสิเขาไป ในตัวเมืองปากเซอันนี้ไปไซ
ปากเซ่
โอ้ไปปากเซเนาะปาด มีแต่ผู้บ่าวเต็มรถเลย
ยอด
สุดยอดสุดยอดครับไปหอดจักโมงไปหอดปากเซจักโมง
ประมาณ 11 โมง
โอ้ประมาณ 11 โมงเนาะก็ถือว่าเรากับจวดที่กันอยู่ได้นี่เนาะจวดสายจวด
อันนี้นะสายจวด
สายจวดก็มูเนาะ คุณครับเต็มลำรถเลยครับทุกคนครับ ไปปากเซ่เนาะ รถไปปากเซ่ไปปากเซ่ทุกคน
นี่บ่ปากเซ่บ่
แม่นไปปากเซ่
โอ้
คุณละครับเต็มรถเลยมีแต่วัยรุ่นนะ หลังจากเลาะตลาดแล้วเฮาก็สิข้ามไปดอนเดชดอนคอนแล้วทุกคน ทางสัญจรเดียวของเฮาก็คือเรือนี่แหละทุกคนเอ้ยนั่งเรือไป ชาวบ้านเพิ่นขึ้นมาตลาดเพิ่นก็นั่งเรือมาคือกันขากลับเพิ่นก็นั่งเรือเมื่อคือกันครับ ได้คนละกระตาสองกระตากระตาเปล่าแสดงว่าเราสิเขาไปซื้อเอาได้นี่เนาะ สิไปซื้อของได้นี่เนาะตรงแนวเพิ่นนะ ไปซื้อปลาบ่
ขายกล้วย
โอ้เรามาขายกล้วยน้ำซื้อปลามากินน้ำ โอ้ ขายกล้วยน้ำซื้อปลาไปกินน้ำ
หาเมื่อกับสาบ้านเลย เนาะ
เอาจังสั้นบ่โอเคโอเคโอเค ขากลับกับชาวบ้านเลยว่าสั่นแม่โค้งว่า ตลาดป้าที่คึกคักอีกหมองหนึงครับ แต่เฮาก็บ่แน่ใจว่าสิมีหลายตลาดน่าสิมีหลายตลาดแหละเพราะว่า เขตนี้นะเป็นเขตแม่น้ำโขงสุดเล็งสุดปลายจนฮอดปากเซ่คึกเลยทุกคนเลย สุดยอดครับปลาใครอยากกินปลาสดๆกะลงมาหน้ากระซังเลยทุกคนเด้อ พ่อค้าแม่ค้าสิเอาปลามาเบิ่งแน่พุ่นด้วย ปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆแท้นี่ มีแต่ตัวเติบๆเนาะพ่อเนาะ แม่พุ่นนะโอ้ย มีแต่ของแท้เบิ่งแน่พุ่นนะ
พี่น้อง โอ้ยกอีกเด้อ
สงาบสงาบอยู่ โอ้ยสุดยอดเลย
เดี๋ยววะ
เออโจมตัวใหญ่มันจะคัก
มันจบ
โจมตัวน้อยมันบ่คักตัวใหญ่
จะไหวอยู่บ่จะไหวอยู่บ่ เบิ่งครับโอ้ย
มันจะโจมท้ายฮุกกัน
ปลานอกปลาใน
ปลาไหน
ปลาแซ่บพี่น้องก้อยกินเด้อนี่แม่ไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้องเนื้อมันก้อยไข่มันที่ส้มไข่ปลาครับสุดยอดตลาดบ้านนากระสังครับพี่น้องอันนี้คือพ่อค้าคนกลางมารับซื้อปลาเตรียมที่จะส่งไปที่ปากเซียนกับเวียงจันทน์ครับพี่น้องสุดๆลาวใต้ครับสุดๆลาวใต้พี่น้องครับแหล่งหาปลาน้ำโขงได้หลายที่สุดในลาวครับ
นี่เอาตัวนี้ที่จะขึ้นคักนี่ตัวนี้
โอ้
นี่ตัวนี้
นี่บอกปลาย่างนี่พ่อนี่ปลาปึ้งบ่
ปลาปึงหูดำ
ปลาปึ้งโอ้หูดำ
ปลาปึง
ปลาปึง ตัวนั้นจัง
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง จุ่มหม้อไฟครับแซ่บสุดละพี่น้อง นี่กับสาวดอนเดชกับข้างไหน
ปลาลำหอด
ขาดแต่ปลานางใหญ่เนาะพ่อค้าเนาะ
เออ
<laughs> ใจเด้อ
เอาตัวนั้นนี้
หลังจากเอาปูเอาปลามาขายแล้วเราก็สิซื้อทานกลับเมื่อใส่อยู่เฮือนอยู่ซ่านเอาไปขายพร้อมก็ได้ บอกไงว่า เอาปลาเขามาขายแล้วก็ซื้อของเขาไปใส่เนาะเป็นวิธีแลกเปลี่ยนข้าวของกับว่าใดเนาะ บางคนกับได้ปลาหลายก็ขายได้เงินเมื่อน้ำแล้วก็ซื้อของไปสู่ลูกสู่เต้ากินน้ำเนาะสู่ครอบครัวกินน้ำเนาะทุกคนเนาะนี่การสัญจรของเพิ่นก็ใส่เรือครับเขาเอิ้นว่าแถวนี้ก็เปรียบเสมือนมอไซค์นะมอไซค์ทางน้ำเนาะแต่ว่าอันแถวบ้านเฮาก็ใส่มอไซค์เพราะว่ามันมีแต่หนทางมองหาอยากหากินทางน้ำก็บ่ค่อยมีแต่แถวนี้นะเพิ่นสิใส่เรือเปรียบเสมือนรถจักรกันแหละถ้าเป็นของเฮาก็เป็นรถจักรกันแหละทุกคนเนี่ยสุดยอดเลยครับ ตรงนี้พุ่นนะ มาแล้วพุ่นนะโอ้ยแต่ละคนเนาะเขามาตลาดครับกะบ่ไกลครับนั่งเรือเข้าไปกับใส่เวลาประมาณ15นาทีถึง20นาทีเนาะทุกคน นะโอ้บรรยากาศครับแบบบ้านๆเลยทุกคนเนี่ย สุดยอดอะไร พุ่นนะมาแล้วพุ่นนะ รถ เรือแทนรถเนาะทุกคน จักหน่อยก็สิเดินทางเข้าแล้วครับจักหน่อยก็สิเดินทางเข้า บ้านดอนเดชดอนคอนเลยเนาะทุกคนเลยบรรยากาศสุดยอดเลยครับ เราก็เอารถทานมาจอดขายอยู่นี่เลย เพราะทางในเพิ่นบ่ได้เฮ็ดทานแม่นบ่ โอ้ทางในบ่ได้เฮ็ดทาน เฮ็ดมีแต่เอาทานจากเจ้านี่ไปขาย โอ้ได้การทางในเพิ่นบ่เฮ็ดทานเพราะว่าต้นไม้มีหน่อยเนาะในเกาะเนาะบ่ให้ตัดเนาะ
ไทยบ้านข้างในค่ะ เพิ่นเป็นคนเอาถ่าน
โหเป็นคนเอาทาน <laughs> โอ้โห ทางในน่ะเพิ่นเป็นคนเอาทานมาจัดไปแล้วครับทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับไปแล้วเดินทางเขาในเกาะเหรอสิไปรีพีต่อเนาะทุกคนเนาะ ออกเรือออกเดินทางเขาเกาะดอนเดชดอนคอนแหละทุกคน สัญจรด้วยเรือนะครับ
เอาทุกอย่างนะจ๊ะเนาะ
ทุกอย่างไปด้วยเรือนะครับผม
เก็บลำเรือเลยครับพี่น้อง
จักเนื้อจักหวานจักนอน
แห้งหลายผม ปานทะเลเอาโลด น้ำใสแล้วก็ปานทะเลเอาโลด
เอาน้ำมันหมดไปอยู่เจ้า
โอ้ย อย่าว่าจังซั่นแม่นเลย <laughs> น้ำมันเบิดว่าซั่นไปอยู่เด้อเราอะ
มาแต่นครพนม โอ้ คือขนาด